เด็กเกเรกลับมีรายได้มากกว่าเด็กทั่วไป เมื่อช่วงวัย สี่สิบ วันนี้โอป้าไม่ได้ชวนให้เกเรนะคะ เพราะว่าข้อเสนอแนะเขามีอยู่ตอนท้ายของการวิจัย เข้าไปวิจัยอย่างนี้ค่ะว่าเด็กเกเรก่อกวนในโรงเรียนเนี่ย เขาจะตระหนักถึงบทลงโทษที่เขาจะได้รับในช่วงบั้นปลายชีวิตเหมือนกันนะ เห็นไหมคะว่าคนเราเนี่ยมีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเนาะ เพราะเออจะว่าไปแล้วการเกิดมาเป็นมนุษย์นี่มันสุดจะลำบากไม่ว่าจะทางวิทยาศาสตร์หรือว่าทางพุทธศาสนาก็ตามได้เอ่ยถึงเรื่องนี้ไว้ว่าการเกิดเป็นมนุษย์นี่มันโอ้โหยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินนะคะเพราะฉะนั้นมนุษย์เราเนี่ยส่วนมากก็จะรู้ผิดชอบชั่วดีกันทุกคนแหละนะคะอยู่ที่ว่าใครจะตั้งใจรู้หรือว่าจะละเลยอ่ะมาผลวิจัยต่อผลวิจัยในครั้งนี้นะคะเขาไปวิจัยค่ะว่าเด็กที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวในโรงเรียนเนี่ยจะมีรายได้มากกว่าเด็กทั่วไปเมื่ออายุเข้าสู่วัย สี่สิบ เพราะคิดว่าการทำตัวไม่ดีจะได้รับผลลงโทษในภายหลังค่ะเขาก็เลยตั้งใจทำงานและความพึงพอใจในการทำงานผลงานออกมาได้ดีกว่าเด็กที่มีปัญหากับการจดจ่อของการมีความสัมพันธ์นะคะมีความสัมพันธ์ในห้องเรียนมีความสัมพันธ์ในโรงเรียนเนี่ยค่ะคือนักเรียนอันธพาลประจำโรงเรียนเนี่ยมีแนวโน้มมีเงินเดือนสูงกว่าเด็กทั่วไปเพราะว่าตระหนักได้ว่าการทำตัวไม่ดีเนี่ยมันจะมีผลกระทบทางลบๆนะคะแล้วก็เขาก็เลยฮึดสู้ว่าอย่างนั้นเถอะนะคะทีนี้ยังไงล่ะมีมากกว่าเด็กทั่วไปซึ่งเด็กทั่วไปเนี่ยเด็กที่มีปัญหาการมีสมาธิจดจ่อแล้วก็การสร้างความสัมพันธ์ในชั้นเรียนเนี่ยก็กลายเป็นกลุ่มที่มีผลงานย่ำแย่ในตลาดแรงงาน แล้วก็มีความพึงพอใจในการทำงานแล้วก็ชีวิตที่ต่ำกว่า เออ มันเป็นเรื่องที่แปลกนะคะเป็นผลงานการวิจัยที่ได้ผลออกมาแปลกมากแต่ยังไงก็ตามนะคะผลงานการวิจัยนี้ผู้วิจัยระบุว่าอย่างนี้ค่ะว่ามีความเป็นไปได้ว่าพฤติกรรมที่มองว่าเป็นพฤติกรรมก้าวร้าวคือการตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมที่มีการแข่งขัน ก็คือในยุคปัจจุบันเนี่ยมันต้องแข่งขันใช่ไหมคะทีนี้คนที่เขาก้าวร้าวเนี่ยเขาก็จะตอบสนองได้ดีกว่า ได้ดีกว่าที่คนอยู่เงียบๆเรียบๆแล้วก็มีปัญหาเรื่องอะไรเยอะแยะต่ออะไรมากมายอะไรเงี้ยนะคะทีนี้ยังไงก็ตามนะคะแทนที่จะใช้บทลงโทษเนี่ยต้องหันมาให้ความสำคัญกับการทำความเข้าใจของสาเหตุและก็พฤติกรรมก่อกวนแทน อันนี้เป็นสิ่งที่ผู้วิจัยได้นำเสนอในเรื่องนี้นะคะการทำวิจัยในเรื่องนี้เนี่ยเป็นการทำวิจัยโดย รายงานนี้นะคะก็เผยแพร่เมื่อต้นเดือนมีนาคมนี้เองค่ะของสถาบันวิจัยสังคมและเศรษฐกิจนะคะของอังกฤษนี่เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าสู่กันฟังในวันนี้แต่ยังไงก็ตามไม่ได้ชวนให้เกเรนะคะ ชวนให้อยู่ในโลกนี้อย่างอย่างที่เรียกว่าอยู่กับการต่อสู้อยู่กับการแข่งขัน เพราะว่าโลกในทุกวันนี้โอ้โหมันยุ่งเหยิงมันยุ่งยากนะคะเพราะฉะนั้นต้องอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นถึงจะอยู่รอด วันนี้โอป้าหาเรื่องมาเล่าสู่กันฟังเท่านี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ